หากระตื่นนางงามเพิ่น อ้ายพ้นพาน่ะมาเบื้องพี่ยังว่า พี่มาลงมา หา เฮาสิให้ส่งเสื้อเปียกมึงรู้นี่กองอญออยู่นี่ก็พอได้เฮ็ดนี่ สบายดีป้าลุงนะแม่ สบายดีป้าลุงนะแม่ เลย หากระตื่นนั่นนี่นะ อ้ายอ้าย เดี๋ยว คันหัวคิดไปหันแล้วได้เจ็บได้ลูก
หนาวบ่ หนาว
คนมารอบบ่ายพี่น้อง รอบบ่ายๆเนาะนี่ก็สิ3 โมงแล้วยังลูก เบิดเด้กินหมดจักเบิดแม่ก็ยอมแล้วลูกขนมนะ กินเลยกินกินเลยกินก็สิบ่ให้มันเบิดเฮ้ยเดี๋ยว ป้าบอกว่าแนวใดลูกคันจ้องแล้วมันเปียกไปแล้วละกังไปกังมา โอ้ยฝนพระพี่น้อง ห้ามห้ามอันอย่าเฮ็ดคันจ้องนะ
คนพระยังว่า เนาะ คนพระ คนพระลูกคนพระ เอาให้หมด นะ คนพระเนาะ เนาะ คนพระพระพระเนาะ
ก็ว่าอยู่พ้นพระจังไงคันจ้องนี่เห็นบ่มันเปียกเฮือนแล้วนะ ฝนมาแล้วพี่น้องยังยัง งับไว้งับไว้จ้องนะงับไว้มันแหงฮักนะ พี่น้อง สาดเป็นสาดงับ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  เออเฮือนหันเฮือนหันมาแล้ว เฮือนหันเฮือนหันมาแล้ว มามาไม่งับไปมามันสิไปทางใหม่มา เอาปอกไว้ปอกไว้เออเออ ปกเป็ดพอพอพอ พอลูกพอเออพอ ฮันเดฮันเดคงอยากเปียกผู้ไปอยู่ชนผู้ เนี่ยยาพอนะเก็บขึ้นในลูก ยาพอนะเก็บขึ้นแน่ เริ่มลมมาเด้อพี่น้อง เออเอาไว้ในปองเยี่ยมนะเออเออ เริ่มลมมาเลยเด้อ
แม่คนเสือยาว
บ่
เขาบ่ใส่ดอก
แผนการอยากตากฝนหั่นโม คันว่าหนาวพอสิพากันไปอาบแตกตากฝนอะไรป้าก็ว่าบ่หาเด้เจ้าน่ะเจ็บนะ อุ้ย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 อะไรอะไรอะไรพี่น้อง อะไรยังไงมาขนาดนี้ ผู้ซบจะแหล่ผู้ มาลูกพลมันพาเขานะ มึงดูผู้พลมันพาเขานี่มา ตาโทรศัพท์ทำหัวพี่เลย พักกันนอนอยู่หันพักกันนอนอยู่หัน เปื้อนละเด้นะเปื้อนเลยจะไปนอนได้
บ่บ่บ่นอนบ่บ่นอน เปียก ผม เต็ม
เปียกโอ้ยนอเดียว ป้าบอกว่าเบื้องนี่นะพ้นมันพา ดีแต่ไฟบ่ดับ อะไรสิแก้ไขได้ไหมวะ โปเปบโปเปบ โปเปบโปเปบ เบื้องนี่เด้ บ่ฮู้แนวอ๋อ บ่ฮู้แนวสิแก้ไขเลยพี่น้อง ตกหน่อย ตกหน่อยก็หัวตกหลายก็หัว อยู่ในลบตัวนี้ ปกเปกปกเปก อ๋อ พี่ แห้งก็หัวคอยก็หัว เป็นไงวะ ซ้ำพ้นบ่ได้แห้งปานใดนี่ถือว่า ซ้ำนี้มันก็หัวหั้นนะ สิได้เอาปูนขึ้นไปจิก มานี่ สิได้ซื้อปูนผสมแล้วเอาขึ้นไปจิกแบบของน้องเฮาหัก รอถ้าให้เขาเจ้ามาแก้ไขให้พู้นแหละบัดเขาว่างพู้นแหละพี่น้อง โอเคเบิ่ง โอ้ยอยากให้เห็นหน้าดำนี่เนาะไปใครเบิ่งน่ะมันผาพี่น้อง เงือบตัวนี้ออกก่อน นี่ ว่าแห้งเติบอยู่ ฝนตกนี่อัพคลิปยากแต่จักเป็นหยัง สัญญาณก็คือบ่อยากมี ป้าโทเสียงสังกะสีอีแม่ คือบอกแห้งๆอยู่สังกะสีนะเม็ดใหญ่ๆพู้น แม่นเปียกเบิดแล้วบ่เดียว
ยัง
เปิดเห็นยังอีกแหละป้างาบไปยังมาเปิดอีกอยู่ โอ้ย
ลูกเจ้าจ้า ต้องหลบไปน้ำไปน้ำ
เอา ไผเอามาตรงนี่สู
มา เนี่ย เอาก่อนลงมา เอาจ้า
ป้าโธ่ไผคือมาคักแท้น่ะ สุดยอดเลย โอ้ โอ้ เอาแล้ว หาเรื่อง หาเรื่อง ฮันเด ขึ้นมายังเบิ้งเบิ้ง ฮันเด เปียกน้อย เปียกใหญ่ เปียกน้อย เปียกน้อย เริ่มแล้วบาดนี้นานเด เปียกเธอเล็กเธอน้อย อย่าขึ้นมาเฮือนได้เปียกปานนั่นน่ะได้ จักสิแม่นจักสุดละมื้อนี้นะ โอ้ย
โอ้ยสวย ไอ้ทางลงมาบังมา
อ้ายยังลีลาอยู่อ้ายยังลีลาอยู่
เที่ยวไป
ฮันเด
เนี่ย
จ้ะ ฝนตกวันนี้หมูกระทะเด้เนาะเขากับบรรยากาศ โธ่ ไผ
วัวของแท้
จอดก็จอดแข่งฝน เอา
เอ้ยเฮียเด้อ
เฮ็ดแบบนี้เลยคิดฮอดแต่เขายังน้อยเนาะพี่น้องเนาะใครคิดเห็นใครเห็นใครเคยแน่ ลิ้นน้ำฝนนี่ จักสิได้หามมันก็หามบ่ได้เนาะคนเด็กน้อยมันไปเป็นแหละ กุมไว้มันก็ให้เพื่อฝนสิเซาตก ไปสิไปเมื่อยกุมปล่อยมันโลด ธรรมชาติของเด็กเฮาเด็กบ้านนอกเฮา อย่าเดียวเดียวเดียวอย่าพาน้องแล่น จนหน่อยขอบกระตุกนะบาดนะเจ็บได้ห่ะเจ็บได้ห่ะบะขอบกระตุกนะ ฟ้าหินคือมะขาวงามเถอะวะ ซบจนแหละ จะหน่อยพอเด้อจะหน่อยพอเด้อ นะนะนะไอ้ยังเห็นนำได้น่ะน่ะน่ะอย่าไปทางเดียวเดียว เดียว ป้าเธอดีใจ <laughs> กลิ่นเปื้อนเด้อ ฮันเด จับขี้แล้วก็มาจับส่งเสือ เดียวอย่าลิ้นเปื้อน อาบแต่อย่าลิ้นเปื้อนหยุดโลด หยุดขันยานเจ็บ
คนเพื่อนเรา
อย่าลิ้นเปื้อน
ร่างตีนหลังมือมึงแม่
ห้วย ลีดีเบิ่งเนี่ยส่งเสือนอกนะมันเปื้อนบ่ได้นะ
อาบน้ำดีกว่า เอาออกกันมาให้จะเอาออก เขาอะดู
อ้ายกะ มันบาดเจ็บได้ปากมันนาเดียว เสือนอกนะปั้นให้น้องเนี่ยเสือนอกนะมันบายขี้ต้มทางหลังนะ ฮันเดพะอันนั้นขี้ต้ม อ้ายกะ
ไม่ทำงานมึงหนักไม่ถูกวัดสิ
เออให้มันเข้าไปตรงแหละเออเออมันเอากลมันเซิงนะ เรียนสีเศร้าเลยเด้เพิ่นไปสทีบเด้อเพิ่นบ่ย่านงูบ่เออ
ลูกมือสั่นขึ้นใหญ่เลย
มึงคือเห็น
เห็น
อย่าไปปิดมันไปอยู่หันเพื่อมันสิสุก
มันจะปิดมัน
อาพาเอาให้มันแล้วละหาอัน เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนข้าวเด้อ
เจ้า
พาน้องไปอาบถอกน้ำอาบอยู่ห้องน้ำไปไป อย่าลิ้นเฮิงได้ถอกใส่ละมา หาไปหาบอนเปื้อนอีกเลยนะ เดี๋ยวป้าบอกว่าในนั้นจะลิ้นเปื้อน โอ้ยนางงามเพิ่น ว้าวมาลืมบึมบับน้อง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  อย่าดื้อ น้องสิตกนะฮาม เอาน้องแน่เอาน้องแน่ ลงมาแล้วน้องลงแน่ <laughs> อันเด้น้องกะ ไปมันเศร้าเลยไปไป ก็พอกันคลิปใหม่เด้อเพียงเด้อเด็กๆเล่นน้ำ ก็พอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิจัดการเขาให้เขาไปอาบน้ำล้างไม้ก่อน ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ